ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย เอารวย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 
อื้อฮือ
แม่เช้าวันนี้ท่านผู้ชม
อย่าอิจฉานะคะ
นั่งหน้าจอน้ำลายจะหยดหรือเปล่าไม่ทราบนะ หอมอร่อยจริง ๆ นะฮะ
ค่ะ แล้วเขามีนะคะไม่ใช่มีเฉพาะปลากระพงหรือปลาเจรางคุณนะ
มีหลายอย่าง
มีปลาหมึก
ปลาหมึก
มีเห็ดนางฟ้า นะคะ มีข่าตะไคร้แบบคล้ายๆกึ่งๆต้มยำอ่ะ
โอ้มีส่วนผสมเยอะ เขาทำแบบนี้ได้ยังไงนี่คุยกับคนนี้เลยดีกว่า
ค่ะ คุณเจี๊ยบนะคะสวัสดี
พี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่พี่เจี๊ยบมาแนะนำนิดนึงข้าวต้มปลาของพี่เนี่ย
โอ้โห ค่ะ
หนึ่งรสชาติโอเค
ค่ะ
นะฮะดีกลมกล่อมแต่ว่ามันมีความหลากหลายเนี่ยอย่างที่
อันนี้น่าจะเป็นต้มยำ
ใช่ค่ะ
อันนี้รสอะไรคะ
อันนี้ก็คือข้าวต้มปลาอันนี้ original เลยค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยเป็น
ครับ
ข้าวต้มขี้เมาค่ะ
อ้าว
เป็นไงฮะอาการเป็นไง
หนูบอยไม่ดื่มอ่ะ
ครับไม่เขาดูหน้าก็รู้แล้ว
<laughs>
ดูสภาพหน้าตารู้เลย
แม่ ทำไม
นี่ยังไม่กลับบ้านเลยใช่ไหมเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืน
ว้า
นะ
อย่าพูดเยอะเดี๋ยว
ครับฮะ
ขอร้อนๆ <laughs> อ้าวนี่ทำไมเป็นขี้เมาคะทำไมไม่เรียกต้มยำอะคะ
ครับ
ค่ะ ก็คือมันมีรสชาติที่จัดจ้านนะคะ
ค่ะอ๋อ
คือว่าขี้เมากินแล้วตาสว่างเลย
ครับตาสว่างเลยใช่ไหม
ประมาณนั้นใช่ค่ะ
จริงๆร้านนี้เขาขายข้าวต้มเป็นหลักชื่อร้านว่า
เก๋ากระพงค่ะ
ข้าวต้มปลาเก๋ากระพง
กับ
ค่ะ
เก๋าก็คือปลาเก๋า
ใช่ค่ะ
กระพงก็คือปลากระพง
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
อืม
ง่ายๆเลยนะเป็นข้าวต้มปลาเก๋ากระพงฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมพอรู้ว่าเป็นธุรกิจแฟรนไชส์อาจจะต่อยอดธุรกิจได้แต่ว่าต้องมาดูก่อนว่าเขาขายอะไร
ค่ะ
นะฮะนอกจากข้าวต้มในร้านนี้ขายอะไรอีก
ก็มีหลายเมนูค่ะ มีต้มยำนะคะ
ครับ
อืม
ต้มยำหัวปลา
ครับ
นะคะ
อืม
นี่
แกงจืด
ค่ะ
ครับ
สุกี้
ครับ
ค่ะกะเพรา
ครับ
ข้าวผัดปู
โอ้โห
ทะเลลวก
โอ้
นี่
โอ้
ครับ
ค่ะ
ทำไมหลายเมนูจัง
ไม่ใช่ขายข้าวต้มอย่างเดียวละ
เออ
10เมนูค่ะ
10เมนู
ทำไมต้องขยายคือทำไมไม่ขายข้าวต้มอย่างเดียวทำไมต้องขยายไป10
อืม
เมนู
เพื่อความหลากหลายค่ะ ค่ะลูกค้าสามารถมาทานเป็นอาหารจานเดียวได้นะคะ
อ๋อ
แล้ว
อืม
อืม
ก็มาเป็นครอบครัว
ค่ะ
นะคะก็เราก็เลยมีหลายๆเมนูให้เลือกกัน
นะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปดูหน่อยดีไหมคะว่ามีเครื่องปรุงอะไรน่าสนใจบ้าง
นะฮะ เชิญเลยครับ
ยินดีค่ะ
เนี่ยพี่เย็นทำอยู่นะคะ
พี่เย็นฮะ
พี่เย็นทำอยู่ร้อนๆนะคะ <laughs> โอ้โห
ครับ ครับต้มไม่หวัดไม่ไหวพี่เย็นครับ
ค่ะ
แล้วเครื่องปรุงนะคะเดี๋ยวให้คุณเจี๊ยบพาดูเครื่องปรุงหน่อยอันนี้
เชิญฮะ
ค่ะ
เป็นเครื่องปรุงข้าวต้มหรืออะไรคะ
ของเราจะมีหลายเมนูนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
ครับ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นผงข้าวต้มค่ะ
ผงข้าวต้มซึ่ง
ผงข้าวต้ม
ใช่ค่ะ
เราทำขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ เป็นสูตรของเราเลย
อืม
ทำจากอะไรฮะผงข้าวต้ม
อ๋อ
ก็คือจะมีส่วนผสมของสมุนไพรหลายตัวนะคะ
โอ
คือของเราเนี่ยจะเน้นให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกเหมือนทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลย
้ ครับ
คือลูกค้าเนี่ยไม่ต้องจำเลยว่าต้องใส่อะไรเท่าไหร่ใส่
อืม
ครับ
แต่อันนี้
ผงข้าวต้มเราเป็นผงเป็นข้าวต้มเลยค่ะ
เหรอมันมีอะไรบ้างคะในนี้คร่าวๆค่ะ
อันนี้มีข่าปั่นนะคะแล้วก็มีพริกไทยนะคะ แล้วก็มี
อ๋อ
วัตถุดิบที่เป็นสมุนไพรพิเศษหลาย
ครับ
ค่ะ
ตัว
อ๋อเป็นสูตร
ค่ะ
อืม
จำเพาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะที่เหลือก็เป็นพวกน้ำปรุง
เหลือง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นน้ำข้นค่ะน้ำต้มยำ
ปรุงข้นนะคะ
ครับ
นะคะ
มองเห็นไหมคะ
มองเห็น
มองเห็นไหมคะอันนี้เป็นน้ำต้มยำ
เดี๋ยวยกดีๆนะฮะเดี๋
นี่
ยวห้านะ
<laughs> ค่ะอันนี้น้ำต้มยำน้ำข้นค่ะ
เดี๋ยวหก
เห็นไหมโอ้น่าทานไหม
นี่
ค่ะใส่
ข้นอย่างนี้เลยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะใส่ต้มยำน้ำข้นเราก็เป็นต้มยำเลยค่ะ
อ๋
อืม
ง่ายมาก
อครับ
แล้วก็มีน้ำใสอะไรพวกนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีต้มยำน้ำใสค่ะ
ครับ อืม
เนี่ยค่ะก็คือจะพร้
ครับ
อมใช้เหมือนกัน
ตะแคงให้เห็นนิดนึงครับอันนี้ก็เป็นน้ำต้มยำธรรมดานี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอีกถ้วยหนึ่งเป็นน้ำอะไรฮะ
อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มค่ะ
เป็นน้ำจิ้ม
เป็นซีฟู้ดหรือเปล่าคะ
ของเราเนี่ยเป็นน้ำจิ้มสูตรเต้าเจี้ยวค่ะ
อ๋อเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวอืม
ค่ะแต่ว่ามีรสชาติจัดจ้านในตัว
ครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะข้าวต้มปลาเก๋ากระพงของเราเนี่ยจุดเด่นคืออะไร
ค่ะ
ก็คือหนึ่งเลยรสชาติจัดจ้านไม่เหมือนใคร
อ่า
อืม
นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยของเราเนี่ยลูกค้าเนี่ยที่ซื้อไปเนี่ยก็คือสามารถที่จะทำง่าย
ครับ
ค่ะคือเหมือนทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลย
อือฮึ
ค่ะ
ขายดีค่ะแล้วก็กำไรดี
ทำมากี่ปีแล้วครับพี่
ตรงนี้ก็คือเปิดมา5ปีกว่าแล้วค่ะ
5 ปีเปิดที่ไหนฮะ
ก็คือของเราเนี่ยเป็น Franchise ทั่วประเทศเลยมีเกือบ200สาขา
เหรอตอนนี้เหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้
Franchise ยังไงคะต้องจ่ายค่า Franchise เท่าไหร่
เออ
จริงๆแล้วลงทุน3-5หมื่นบาทก็สามารถเปิดร้านได้แล้วแต่ที่สำคัญเราให้โอกาสลูกค้าที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ของตัวเองเนี่ยในการทำธุรกิจได้
ครับ อ่า อ๋อ
ก็จะลดจำนวนเงินจำนวนเงินก็จะลดลง
ใช่เราบังคับแค่รถเข็นกับจานชามแค่นั้นเอง
ครับ3 ถึง 5 หมื่นนี่ได้อะไรบ้างอ่ะพี่เจี๊ยบบอกมา
ก็ได้ครบเซตเลยค่ะได้ทั้งรถเข็น
ค่ะ
มีรถคันนี้
คันนี้แบบนี้เลยนะคะ
แบบนี้สไตล์นี้
ใช่ค่ะ แล้วก็โต๊ะเก้าอี้แล้วก็อุปกรณ์ครัวทั้งหมด
ครับ
นะคะแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้
อืม
วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
เดี๋ยว
ก็จะมี
ดูหน่อย
ค่ะ
จะบังนิดนึงนะคะเอาอย่างนี้
เชิญฮะ
ค่ะ
ดิฉันยกแล้วกันดิฉันแข็งแรงค่ะ
ครับ
<laughs>
นี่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 
ค่ะ อันนี้ตัวอย่างก็จะมีหัวปลา มีกุ้ง มีปลาหมึก มีซอสน้ำจิ้มต่างๆ
ค่ะ นี
ครับ
อะนะคะ
่
หมดหรือยังครบหรือยังยังมีอีกนะฮะ
อันนี้ตัวอย่าง ค่ะ
นี่มีพวกประมาณอย่างนี้
ค่ะน้ำจิ้มต่างๆค่ะคือได้ครบเซตเลย
ครับแล้วน้ำจิ้ม
อันนี้ต้องฟีดใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปลา
ใช่ค่ะทุกอย่างฟรีซ
ต้องรับจากพี่เจี๊ยบเท่านั้นเพราะว่าคุมคุณภาพไปให้
ถูกต้องค่ะ
ครับ
แล้ว
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญคือสินค้ามีปัญหาเราการันตีคืนให้ได้เลย
โอ้
อืม
หมายถึงถ้ามันเสียมัน
ครับ
ค่ะมันไม่สดหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็คือยินดีคืนให้
อ่า ค่ะ ถ้า
ตอนนี้ทุนเบื้องต้นนี่เท่าไหร่นะเมื่อกี้30,000
3-5 หมื่นแล้วแต่ขนาดร้าน
3 ถึง 5 หมื่น
ค่ะ
หลังจากมีทุนเบื้องต้น3 ถึง 5 หมื่นเสร็จแล้วหลังจากนั้นพอขายไปในแต่ละวันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ต้องมีทุนหมุนเวียนประมาณเท่าไหร่ซื้อวัตถุดิบซื้ออะไรพวกนี้ฮะเอาขยับไปทางด้านนู้นหน่อยครับ
ก็แหละ <laughs> ได้ค่ะ
ครับ
แล้วแต่ขนาดร้านนะคะเริ่มต้น2-3 พันก็เริ่มต้นได้แล้ว
อืม
อืมเหรอ
ค่ะ
ครับ
คะเอ
ค่ะใช่ค่ะ
อ
2-3 พันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราขายมากขายน้อย
ค่ะ
ค่ะ
ปริมาณคนเป็นยังไงแนะนำได้ไหมฮะสถานที่ที่ควรจะไปตั้งร้านข้าวต้มปลาแบบนี้
ค่ะ
ควรจะไปใกล้ๆแหล่งที่คุณรัชนีเขาชอบไปไหม
<laughs>
พวกไม่ค่อยกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันมีเมนูข้าวต้มขี้เมาใช่ไหม
อ่า
ค่ะจริงๆแล้วเราแนะนำนะคะเมนูเราจะนิยมขายช่วงเย็น
ครับ
นะคะเราจะแนะนำที่เป็นโซนของชุมชน
อ๋อ อ๋
นะคะ
อ๋อ
อ
เป็นอาคารพาณิชย์หรือว่าใกล้ตลาด
ทำไมฮะช่วงเช้ากับช่วงเย็น
ค่ะ ต่างกัน
คนกินข้าวต้มต่างกันเหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบว่ามันอยู่ท้องน้อยกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
มันเบาๆ
คือใช่เบาๆแล้ว
้
อ๋อเมนู
ครับ
ก็คือมีหลายเมนูให้
ข้าวต้ม
โอ
เลือกลูกค้าสามารถ้ทานเป็นครอบครัวได้
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปกติเขาไม่ทานข้าวเย็นไงเขาก็เลยงง
อืม
อ๋อ
ครับ
ติดตั้งแต่สมัยเป็นพระ
มีวันนี้แหละที่ทานข้าวเย็นเพราะว่าทำโดยพี่เย็นเนี่ย ครับปกติไม่ทานฮะ
<laughs> ข้าวของเย็น นะคะเออ
อืม
ค่ะ
ใครสนใจ
นะแนะนำว่าขายตอนเย็น
อืม
สถานที่เป็นยังไงฮะ
สถานที่คือเป็นเขตชุมชน
ค่ะ
แหล่งชุมชนเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
เขตชุมชน
ขายได้วันละประมาณกี่ชามถึงจะ
คุ้มทน
พอมีกำไร
จริงๆแล้วเรามีหลายราคานะคะถ้า
ครับ
ค่ะ
จะระบุเป็นชามเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าก็คือง่ายๆของเราเนี่ยกำไรอยู่ที่
อืมอืมอืม
3-40%ก่อนหักค่าที่
ครับ
อันนี้จานเท่าไหร่
ค่าแรง
เออ
คะถ้วยเท่าไหร่
อันนี้ก็เริ่มต้นที่35 บาท
โอ
อ๋ออุ้
้
ค่ะ
ยปลาหมึกเป็นเรือบลาที่ 35 นะ
เยอะเยอะ ให้เยอะมากเลยอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
แบบไม่หวงเนื้อหวงตัวเลยว่างั้นเถอะ
ค่ะ และที่ไม่ห่วงไปกว่านั้นนะคะก็คือน้ำจิ้มวัน
ครับ อะไรฮะ
ค่ะ
นี้จะเผยสูตรเด็ดน้ำจิ้มอ้าวมา
ค่ะ
อ่า
เลย
ยินดีค่ะ
ครับ
น้ำจิ้มที่เห็นเมื่อสักครู่นี้อันไหนคะ
ก็คือเนี่ยค่ะส่วนผสม
นี่ เดี๋ยวดิฉันยกไปทางนู้นดีกว่าเอาเราย้ายไปย้ายมามา
ได้ได้
เอ้ยยังไงเนี่ยโอ้ยไม่คุยกันเลยตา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 ยเดินหลายกิโลแล้วนะเนี่ย
อันนี้ เดินหน่อยเถอะพ่อคุณเอ้ย่
อ่ะ แม
ค่ะ
อืม
ของเรานะคะ
อ่ะ
อาเชิญทางนี้ฮะพี่เจี๊ยบมา ครับ
ค่ะ ก็ส่วนผสมนะคะของน้ำจิ้มเราก็จะมีกระเทียมนะคะ
กระเทียมนี่โอ้โหน่าทานจังเลยกระเทียม
แล้วก็พริกสดนะคะพริกแดง
ครับ
ค่ะ
กระเทียมไม่กระเทียมเนี่ยเขาเรียกกระเทียมไม่มีพวกนะ
ทำไมคะ
<laughs> ค่ะ
กระเทียมโทน
อ๋อ
อืม
หัวเดียวกระเทียมลีบ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็มีนะคะน้ำเปล่านะคะ
เออ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเต้าเจี้ยวค่ะ
เต้าเจี้ยว
ใช่ค่ะ
นะฮะ นี่เป็นส่วนผสมท่านผู้ชมดูหน้าจอด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
จดทันนะฮะเดี๋ยวจะแช่ประมาณหนึ่งแล้วครับนะฮะ
ค่ะนำ
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
สัดส่วน
ค่ะนำสี่อย่างเนี้ยนะคะมาปั่นรวมกัน
เออ อันนี้อะไรน้ำตาล
ค่ะอันนี้ไว้สุดท้ายค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
เอาไว้สุดท้ายนะ
ค่ะก็
ค่ะ
ครับ
คือนำสี่ส่วนมาปั่นรวมกันนะคะเสร็จแล้วก็คือตั้งไฟ
ครับ อืม
นะคะให้อุ่นนะคะ
ครับ
ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะเคี่ยว
อืม ครับ
ค่ะเคี่ยวลงไปนะคะ
ฮะ
เมื่อละลายดีแล้วนะคะ
ครับ
ก็เราก็สามารถที่จะใส่น้ำส้มสายชูค่ะ
อืม
นิดนึงนะคะแล้วก็ดับไฟ
ครับ อ่า
1-2 นาทีก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม ค่ะโอ
ครับ ก็ได้น้ำจิ้ม
้
ใช่ค่ะสุด
สูตรพิสดารของพี่เจี๊ยบ
<laughs>
คือ
ใช่ค่ะ
นี่
น้ำจิ้มที่ว่าเนี่ยจะใส่ถ้วยเล็กๆเสิร์ฟไปพร้อมกับข้าวต้ม
ถูกต้องค่ะ
หรือตอนปรุงนี่ผสมลงไปในข้าวต้มด้วยไหม
อืม
ใช่ค่ะแล้วแต่คนชอบอะนะ
อ๋
ครับ
คะบางทีก็สามารถที่จะชิมกับ
อ
เหยาะ
ลวกจิ้มได้หรือเหยาะเข้าไป
ใช่ไหม
ไม่คือ
ในข้าวต้มได้เลย
เหยาะลงไปใน
ใช่คือชิมเมื่อกี้มันพอดีแล้วไงไม่ได้แตะน้ำจิ้มเลย
ชาม
ค่ะ
ถ้าแจกคุณจะได้ความจี๊ดจ๊าดมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหเหรอคะเอ
ใช่ไหม
ใช่
อ
ที่บอกว่าอะไรนะรสของเราเข้มข้น
ค่ะ
ถูกต้อง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะฮะตอนนี้กี่สาขาแล้วนะทั่วประเทศ
ค่ะ
เกือบ200แล้วค่ะ
เกือบ 200ท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราแบ่งยังไงไอ
อืม
ลูกค้าเราอาจจะไปเปิดประกบกันหัวซอยท้ายซอยอะไรงี้เรามีข้อ ห้ามอะไรไหม
ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของทำเลอะค่ะว่าต้องเป็นกลุ่มลูกค้าคนละกลุ่ม
ครับ อืม
ค่ะเราจะมีเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ทำเลที่เป็นผู้
อืม
ครับ
เชี่ยวชาญเนี่ยไปวิเคราะห์ให้ก่อนเปิด
ค่ะ
ครับ
สาขาค่ะ
กำไรของเขาเนี่ย สักกี่เปอร์เซ็นต์ของทุนที่ลงแต่ละวัน
ก็3-40%
อื
ค่ะแล้วก็ไม่หักค่าที่ค่าแรงนะคะ
ม ครับ
โอ้ 30%
ค่ะ
เออ
น้อยไปไหมคะจริงๆอาหารต้องสัก60-70ไหม
อันนี้ก็คือว่าเราหักทุกอย่างแล้วอะค่ะเพราะว่าจริงๆ
เหรอ
อืม
แล้วเนี่ยตรงเนี้ยในเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยเราควบคุมให้ราคาเนี่ยก็คือจะไม่แพงกว่าท้องตลาดแล้วก็สินค้าเนี่ยก็รับประกัน
ครับ อืม ครับ
เอาอย่างปลากระ
คุณภาพ
เออ
พงเนี่ยส่งไปโลเท่าไหร่คะ
ค่ะอันนี้ก็คือโลละ105 บาทแค่นั้นเอง
ครับ
105 บาทแล่เนื้อให้เรียบร้อย
อืม
เรียบร้อยเลยค่ะไม่ต้อง
ครับ
อืม
มานั่งหั่นเองแล่เองแล้ว
เออ บางคนบอกว่าทำร้านอาหารเนี่ยเห็นคนอื่นเขาทำกันประสบความสำเร็จก็จริงนะ
อืม ค่ะ
แต่พอเวลาเราไปลงมือทำเองเนี่ยโอ้โหมันยากมันปราบเซียนมากพี่เจี๊ยบมีเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับในการทำให้ร้านข้าวต้มปลาเราได้รับความนิยมขนาดมีสาขาตั้ง200กว่าแห่งแล้วเนี่ยมีเคล็ดลับยังไงฮะ
ก็คือของเราเน้นความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายอะค่ะ
ครับสะดวกรวดเร็วยังไงเอ่ย
ลูก ค่ะก็คือว่าทุกเมนูของเราเนี่ยที่เราส่งให้ลูกค้าเนี่ยมันทำมาพร้อมหมดแล้ว
อ่า
ปลาหั่นแล้วแล่แล้ว
อืม
ครับ
นะคะกุ้งปลาหมึกทำเรียบให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะคะแล้วทุกเมนูก็มีซอสสำเร็จรูป
ครับ
คือใครๆทำก็ได้
คุณกำพู เคยไปนั่งกินร้านอาหารที่มันอร่อยอร่อยไหม รอนานมาก
เออ
เออแล้วเราก็จะรู้สึกเบื่อ
ครับ อยากกินก็รอ
เออไม่อยากกินก็
ไม่ อยากกินก็
รอ
รอมีบางทีครับ
<laughs> อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ต้องแข่งที่ความไวเวลาด้วยใช่ไหมคะคนก็รีบเร่งด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ก็ต้องเสิร์ฟไว
ใช่
เมื่อสักครู่พี่เย็นนะสั่งไปแป๊บเดียวนะชื่อแกเย็นนะแต่แกมาอย่างไวเลยควันขโมงมาเลยเชียว
อ่า <laughs> ค่ะแล้วยังทำไม่หยุดเลยนะคะ
ครับ ความฉับไวนะฮะและสะอาดสะอ้านนี่ก็โอเค
เออ
ค่ะ
อืม
ปริมาณ
ค่ะ
นะฮะ
มีค่าแรกเข้าไหมคะมีค่าธรรมเนียมรายปีไหม
ตอนนี้ค่ะพิเศษให้เลยค่ะฟรีค่ะไม่ได้เก็บค่ะ
ครับ ปกติมีใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้หมายความว่าไง
ก็คือตอนนี้ก็คือถ้าเกิดติดต่อมาในช่วงนี้ก็คือเราจะฟรี
ช่วงที่ รายการคัมภีร์วิถีรวยเนี่ยนะ
ค่ะภายในเดือนตุลาเนี้ย
อ๋
อ๋อเดือนตุลา
ค่ะเปิดสาขาแล้ว
อ
ตุลาคม
ก็คือจะฟรีให้ไม่เก็บ
ครับ
ค่าแรกเข้ารายเดือนรายปี
อืม
ปกติเก็บกี่บาท
ก็คือจริงๆแล้วมันแล้วแต่คือแพ็กเกจด้วยอะค่ะนะคะแต่
อืม
อืม
ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราพิเศษให้เลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมดูแล้วก็สนใจก็โทรศัพท์ไปสอบถามกันได้
โอ้ ค่ะต้องวิเคราะห์
ค่ะ
นะครับ
ทำเลด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ว่ามีลูกค้ามันต้องกี่ชามนะพี่ประมาณต่อวันถึงจะได้ที่บอกเมื่อกี้อะ
ก็คือของเราเนี่ยมันแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเน้นขายอะไรบ้างมันมีหลายเมนู
ขายอะไรสมมติข้าวต้มอย่างเดียวเลย
อ่ะ
ค่ะ
ข้าวต้มอย่างเดียวเลย
ต้องกี่ชามต้อง100ชามไหมอย่างกาแฟเขาวิเคราะห์ได้นะว่าต้อง 200แก้วถึงจะอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ ของเราจริงๆเนี่ยก็คือพูดง่ายเลยถ้าเกิดขาย35 บาทนะคะ
อืม
อ่า
เกิดคุณขาย100ชามก็ได้ 3,500
อืม
อ่
อ่า
นะคะกำไรก็อยู่ที่ประมาณ
า 30%
ใช่ก็คือหรือจริงๆข้าวต้มเนี่ยเกือบ50เลย
อ๋อ เกือบ50เลย
นะคะก็คือครึ่งหนึ่งเลย 1,750 บาท
ครับ เอาละครับ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณครับพี่เจี๊ยบครับขอบคุณ
ก็ได้เลย ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มากๆครับ
สวัสดี
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณพี่เย็นด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่เย็นยังทำต่อไปเรื่อยๆเพราะว่า
ค่ะ เพียบ
ลูกค้ารอเพียบแล้วนะฮะแต่ก่อนจะ
<laughs>
พักในช่วงนี้ท่านผู้ชมครับ แน่นอนฮะกิจกรรมของคัมภีร์วิถีรวยเราไม่หยุดยั้งอยู่แค่นี้
ค่ะ
นะครับเราจะเดินทางไปที่คือต่างประเทศเราก็ไปนะแต่เราก็จะมีทัวร์ในประเทศ
เหรอ ว้าวเออ
นะฮะ กิจกรรมคัมภีร์มีอาชีพเริ่มขึ้นแล้วครับจัดครั้งแรกที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
กาญจนบุรี
จะไปฝึกอาชีพเรียนรู้การแปรรูปข้าวโพดทำไอศครีม
อืม